สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ วันนี้เราเรามีเรื่องจะจะมาแกล้งเพื่อนกันนะจะมาแกล้ง ไอ้วิวกับไอ้ออมกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องวงโย KC Channel กันนะครับ มาแล้วมาแล้วแกล้งไอ้วิวกัน แกล้งแบบว่า แกล้งอะไรก็ได้ที่แบบทำให้มันหัวร้อนนะเออ เดี๋ยวเราไปดูกันมันนั่งอยู่ตรงนู้นด้วย
กูปวดหัว หยัง คือไม่อย่างกูมัน อ๋อเสียงหัวไหม ปวดหัวแล้วกูเป็นนางจริงอ่ะ
เจ็บใจแทบพังแต่เฮ็ดหยังบ่ได้
แกเป็นอะไรมากป้าถ่ายอยู่ได้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กำลังหัว
君の虜になってしまえばき
นี่ อีวิวแม่งน่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
ที่ผ่านมากูเคยว่าเป็นบาป